กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับสาวปานน้องสาวหล้าและน้องแม็กกี้อีกแล้ว ใส่แป้งแขวลูกแป้งแขวแป้งแขวอย่ามาลูก แป้งแขวแป้งแขวแป้งแขวลูกแป้งแขวทุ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 แขวลูก ทุแขวลูกโอ้ มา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  เออทุแขวโอ้มันเก่งแท้เดโอ้ แป้งแขวอุ้ยแป้งแขวลูก อืม มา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  แป้งแขวบ่โอ้ อ้าว โอ้โอ้เห็นอย่างนี้นะมามาลูกมา โอ้ เขียวสามดิบก็อยากแปรงพี่น้องเห็นแม่แปรงในห้องน้ำแล้วก็ให้อยากได้แปรงแม่สปานได้ไปซื้ออันนี้ให้เพิ่นนี่ ซื้อแปรงเล็กน้อยให้เพิ่นให้ยังบ่ได้ใส่ยาสีฟันพุ่น อ่ะแปรงดูลูกแปรงดูแปรงดูอืมเบิ่ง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 ให้มาแม่เบิ่งแน่ลูกเบิ่งอืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้แม่เบิ่งแน่ เนาะ โอ้โอ้โอ้แบบนั้นบ่แปรงเขียวนะ อืมแปรงแขวโอ้ เอ้ยพิงกับเอ้ยบิวแปรงเป็นนะบ่กับมาเอ็ม บักหลาเขาอยากแปรงเลยนั่งลงเบิ่ง อืมไอ้แม็กซ์มาเก่งแท้อัน โอ้ยเก่งหันแล้ว แปรงเขียวก็เป็นอันนี้ ใช้หันหน้ามาให้แม่เบิ่งหน่อยดู โอ้โหโอ้มันเห็นอะไรได้นะ ระวังลมเด้อลูกเด้อลมเด้อ อือปุ่น แอะแอะแอะ เทิน โอ้ย ข้าแต่ห้องสะอาด เอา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 ปากแตกปากแตกเอา เอาเอา ฮึบ โอ้ยโอ้โอ้ เฮ้ย ใจหายเด้ ป้าป้ามาแล้ว ฮึบฮึบ ปากแตก โอ้ มันเป็นไอ้แม็กนี่ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้มันเท่แท้
ยืนให้ พ่อไม่ได้สีนี่เนาะ แค่เหลืองเลยเนาะ โอ้ย มันบ่สีอะพ่อ อ่ะสิทิมลาเนี่ย อ่ะสิทิมบ่ทิมกินแล้วนะ อ่ะสิทิม บ่ทิมกินแล้วนะ อ่ะที่ปากมันทิม บ่ทิมกินแล้วนะ
<laughs> เอ้ยแปลงปิ่นในเบิ่งนี่ ฝุ่นห่า เขียวสีเด็ม
เอามาแปลงพ่อเนี่ย
อืม
นะ
อืม
มาเอามาเอามาแปลงพ่อนี่ นี่ ฮะแปลงกันเนี่ย เออเอายืนขึ้น เอาแปลงละอย่ามาแปลงพ่อ
โอ้
อ่ะ
เออเก่ง
มิ้นปาก
กะเอ
อ่ะสิทิม บ่ทิมกินแล้วนะ ขี้ปากมันอ่ะทิม บ่ทิมกินแล้วนะนี่นะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
พอแล้วเอาไว้มั้ย ไม่พอ ไม่พอ อ่าเออพอจะไหวเด้อ
เอาเอา
เอา ตัว ตัวนี่ ตัวน่ะไหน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  ไหนไหนไหน ไหนไหน อย่าตัวนะ
ยาแล้วบ่แปลงเขียวนั่นบ่ ใช้แปลงดู เฮ็ดอึบอึบ แปลงดู โอ้ โอ้ หุยปะปาซะมาไอแท้โอ้โอ้
มามามาแปลงให้พอเนี่ย
เดี๋ยวอัน
สีทิม ละ หา หาเนี่ยอย่าเว้านะ
โอ้ย น้องคิวนอน ฮัลโหลลูกโหลโด โด
แตก ยาวทั้งเงาเขา เวียนไหม
เนี่ยบ่ ฮึบ ฮัลโหล ฮัลโหลบิวตี้บ่เอาแพงมันแพงมัน โอ้ยแพงเลย
เอาแพงอีกบ่เห็นเลย บ่เห็นเลย
ใส่ลูก
หายแล้วบัดนี้ถิ่มซะเนาะ
ไทย อืม แพงมันแพงมันโอ้ย ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล โทรหาดู
มือแปงแปะไหนนี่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 ไหน ไหนไหนนี่ไหนนี่ไหน ไหนนี่ไหน
ทูจ้า ทูจ้าดู นมมือทูจ้าดู ทูจ้า จ้า ว่าไปกันหน่อยนี่มันมาแล้วนี่มากันหน่อยนี่มันมาแล้วนี่มาไว้ไว้ มามามา
หามหาม หาม หามสีเขียวพอนะฮะ
สีเขียวสีเขียว หน่อยนี่หน่อย
ตบแป้งแปะตบแป้งแปะตบมือแป้งแปะ ตบแป้งแปะกันพอแล้วสีเขียวนะ หาม
ใช้เขียวนะเบิ้งฮะเบิ้ง เบิ้ง
พอแล้วเขียวเย็นนั่น
เบิ้ง เอ้ยมีบ่เขียว
ตบมือแป้งแปะตบแป้งแปะพร้อมสีเขียวพร้อมตบแป้งแปะมาดิตบตบแป้งแปะตบมือแป้งแปะ ไหนนี่ไหน
บ่เฮ็ด
ตบก่อน
อืม พอแล้วลูกมาขอหน่อย ขอขอ
ไหนนี่ไหน
ขอ
ไหนนี่ไหน
thank you เก่งตบมือตบมือตบมือ เก่ง
แป้งแปะตบแป้ง
เอา เอา ขี้ตัว
ตบแป้งแปะตบมือกัน ตบมือแป้งแปะตบแป้งแปะตบมือแป้งแปะ
โง่สิเอาอันนั้นพุ่นพุ่นเอ้ย
ตบแป้งแปะ
แซ่บบ่โปรตีน
ตบแป้งแปะตบมือแป้งแปะ อ่ะแทงมือแทงมือใกล้ชนะเลยเย้แทงมือมา มา มา โอ้ย เฮ็ดบ่เป็นบ่ เฮ็ดบ่เป็นบ่เนี่ยดีใจเฮ็ดบ่เป็นบ่
ให้มันไป ใช้ใช้เขียวมันดิ เอาเอาเอา เอาแป้งเขียวให้น้องแป้งเขียวให้น้อง ไอ้ไว้ แป้งเขียวให้น้องแน่
เยี่ยมพี่น้อง
ฮึบ เหมาะบ่ เห็นอะไรมัน
ตบแป้งแปะก็ตบมือแป้งแปะ โอ้โหวิดพื้นแล้วว่ะ วิดพื้นแล้วน่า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  วิดพื้น เออเออ
แพงมัน อืมแพงผิดด้านเอ้า เอ้า จุ๊บจุ๊บจุ๊บอืมแพง ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ็ดเป็นได้ ฮัลโหล ฮัลโหล อู้แตก
เออโหล โหล
เอาไหม ฮัลโหล ฮัลโหล บิวดี้บ่ ห่าน